ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Culture Club ช่องที่รวบรวมความหลงใหลและพลังแห่งความเร็วไว้ในที่เดียว วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถออฟโรดขนาดเล็กที่ทุกคนรอคอยอย่าง 2026 Suzuki Jimny Sierra รุ่นใหม่ล่าสุด รถคันเล็กแต่ใจใหญ่คันนี้กลับมาอีกครั้ง พร้อมความแข็งแกร่ง smart และสไตล์ที่โดดเด่นยิ่งกว่าเดิม Suzuki Jimny Sierra ถือเป็นรถในตำนานที่ครองใจแฟนๆทั่วโลกมานานด้วยขนาดกระทัดรัดดีไซน์ทรงเหลี่ยมและสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง แต่ในปี 2026 Suzuki ได้ยกระดับให้เหนือกว่าที่เคยเป็นมา รุ่นใหม่นี้ผสมผสานเสน่ห์แบบคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว เรียกได้ว่าเป็นวิวัฒนาการที่แท้จริงของจิตวิญญาณ 4x4 ตัวจริง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Jimny Sierra 2026 ยังคงเอกลักษณ์ทรงเหลี่ยมและแข็งแรงไว้เหมือนเดิม แต่เพิ่มรายละเอียดใหม่ที่ดูดุดันกว่า เช่นไฟหน้า LED ทรงกลมใหม่กระจังหน้าปรับดีไซน์และซุ้มล้อที่หนาขึ้นทำให้ดูพร้อมลุยทุกเส้นทางมากขึ้น ขณะเดียวกันก็ยังมีขนาดกระทัดรัดพอสำหรับการขับขี่ในเมืองได้อย่างคล่องตัว ต่อกันที่ภายในห้องโดยสารซูซูกิได้พัฒนาใหม่ให้ดูพรีเมียมและทันสมัยขึ้น Jimny Sierra รุ่นนี้มาพร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay เบาะนั่งวัสดุใหม่ที่นั่งสบายและทนทาน พร้อมพื้นที่เก็บของที่ออกแบบอย่างชาญฉลาดสำหรับนักเดินทางตัวจริง ใต้ฝากระโปรง 2026 Jimny Sierra ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร Mild Hybrid ให้พละกำลังดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม ระบบไฮบริดช่วยเพิ่มแรงบิดขณะเร่งและลดการปล่อยไอเสีย เกียร์มีให้เลือกทั้งแบบธรรมดา 5 สปีดและอัตโนมัติ 6 สปีด จุดเด่นที่สุดของ Jimny Sierra ยังคงเป็นสมรรถนะออฟโรดระดับตำนานระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ALLGRIP Pro พร้อมเกียร์ช่วยแรงต่ำ Low Range และช่วงล่างยกสูงทำให้ผ่านเส้นทางหินดินหรือโคลนได้สบายด้วยมุมเข้าและมุมออกที่เหมาะสำหรับการลุยทุกสถานการณ์ Jimny Sierra คันเล็กนี้สามารถพาคุณไปได้ทุกที่ที่ใจต้องการ ด้านความปลอดภัยซูซูกิจัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่ทันสมัย เช่นระบบเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยลงทางลาดชัน และเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเพื่อให้คุณผจญภัยได้อย่างมั่นใจในทุกเส้นทาง และแน่นอนซูซูกิยังเปิดโอกาสให้เจ้าของได้ปรับแต่งรถตามสไตล์ของตัวเองด้วยชุดแต่งภายนอกสีตัวถังและอุปกรณ์เสริมสำหรับออฟโรดมากมาย ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือขึ้นภูเขา Jimny Sierra ก็พร้อมโดดเด่นทุกที่ อีกสิ่งที่น่าประทับใจคือความสบายในการขับขี่ที่ดีขึ้นช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิม ภายในห้องโดยสารมีการเก็บเสียงที่ดีขึ้นทำให้การเดินทางไกลเงียบและนุ่มนวลขึ้น โดยสรุปแล้ว 2026 Suzuki Jimny Sierra ไม่ได้เป็นแค่รุ่นปรับโฉมแต่มันคือคำประกาศชัดเจนว่าพลังและความสนุกไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาด มันเหมาะสำหรับคนที่รักการผจญภัย ต้องการความเรียบง่ายและความโดดเด่นในหนึ่งเดียว แล้วคุณล่ะคิดว่า Jimny Sierra รุ่นใหม่นี้คือออฟโรดคันเล็กที่สมบูรณ์แบบที่สุดในยุคนี้หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย ขอบคุณที่รับชม Car Culture Club แหล่งรวมข่าวสารรถยนต์เทคโนโลยีและการผจญภัยแห่งโลกยานยนต์อย่าลืมกด Like กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุดในปี 2026 การผจญภัยครั้งต่อไปของคุณเริ่มต้นที่นี่